ดูจากทรงแล้วนะฮะแล้วคือแบบ damage มันโอ้โห300 ล้านทุกคน
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，转个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，转个当朝，金钱看齐，墙上写着秦香莲的32。
เอาละครับน้องๆอยู่พี่บิ๊กกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทุกคนเราอยู่ภายใน Pet Simulator X กันอีกแล้ว เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆเราจะไปสอนวิธีการอัปเกรดนะฮะเจ้าตัว Spooky กันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัว Spooky นี้นะครับน้องๆมันอยู่ภายในด่านฮาโลวีนกันนั่นเอง แต่ว่าเรานะครับทุกคนจะไปสอนนะฮะวิธีการปลดล็อกเจ้าตัว Spooky นะฮะทั้งหมดเลยนะฮะฉบับแบบรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะฮะเหตุผลที่เราเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดเจ้าตัว Spooky ใช่ไหมครับน้องๆเพื่อที่เรานะครับจะได้เงินมากยิ่งขึ้นกันนั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็เอาเงินส่วนนี้นะฮะไปทำการปลดล็อกซื้อสัตว์ใหม่กันนั่นเองนะเขาบอกว่าอะไรอ่ะทุกคนเอ้า <laughs> เขาไปไหนแล้ววะน่ะทุกคนโอ้โห เพราะฉะนั้นนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ก่อนแรกไงครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปรองใจผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองอย่างที่เราทราบกันดีครับทุกคนว่าฮาโลวีนอีเวนต์นะฮะมันก็อยู่ตรงจุด spawn เรากันนั่นเองนะฮะว่าจะเป็นโลกปกตินะฮะหรือว่าเจ้าตัว hardcore mode กันนั่นเองนะฮะในส่วนเจ้าตัวที่อัปเกรดนะครับน้องๆมันก็จะอยู่ด้านในภายในด่านนี้กันนั่นเองนะฮะซึ่งเจ้าตัว Spooky Upgrade ครับทุกคนมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะว่ามันทำให้เรานะฮะสามารถได้เจ้าตัว candy มากยิ่งขึ้นนะฮะหรือจะเป็นเจ้าตัว diamond มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การ enchant นะฮะ legendary pet อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าครับทุกคนการที่เราจะทำการอัปเกรดมันได้นะฮะเราจะต้องมีเงินก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งวิธีการหาเงินเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะฮะเพียงแค่น้องๆนะครับอยู่ภายในด่านไหนก็ได้น้องๆเนี่ยก็สามารถได้เจ้าตัว Candy Coin ได้แล้วนั่นเองนะฮะอย่างเช่นนะครับทุกคนเราจะทำการ warp ไปสักด่านฮะเอาเป็นด่าน hardcore สุดเลยละกันนะฮะเป็นเจ้าตัวพิกเซลละกันครับทุกคนเพราะพิกเซลเนี่ยถือว่าเป็นด่านที่ผมเนี่ยฟาร์มบ่อยมากๆเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราก็หาสัตว์เลี้ยงของเรานะฮะที่มันน่ะทำเงินให้กับเราได้แบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ครับทุกคนมันเป็นสัตว์นะฮะที่มี damage แค่ประมาณ 40 กว่าทีเท่านั้นนะฮะแต่ว่า buff ของมันครับทุกคนมันเป็น buff rainbow coin ระดับ 5 กันนั่นเอง ยิ่ง buff rainbow coin ระดับ 5 ในรูปแบบนี้นะฮะบอกได้คำเดียวทุกคนว่าเป็นอะไรที่หวานหมูมากๆเลยนั่นเองนะฮะเราตีหนึ่งทีนี่ได้ 9 ล้านทุกคนโอ้โหบอกให้ easy จัดนะฮะบวกกับตอนนี้ทุกคนมันมีอีเวนต์ coin คูณ 2 ด้วยนะฮะแล้วก็ใช้น้ำยา boost ด้วยนั่นเองนะฮะแป๊บเดียวจริงๆทุกคนเราก็สามารถได้เงินนะฮะเพื่อมาทำการอัปเกรดเจ้าตัว Spooky ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแต่ว่ารอบนี้ครับทุกคนเราเนี่ยยังไม่ทำการอัปเกรดอะไรนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดเจ้าตัว Spooky Coin นะครับเราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่กันนั่นเองนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดเราทำการตีกองเงินตรงนี้นะฮะหลักๆน่าจะได้ประมาณ 9 ล้านใช่ไหมโอ้ 8 ล้านไปๆทุกคนอ่ะแล้วกันอันนี้ล่ะทุกคนอันนี้ได้ 9 ล้านนะฮะเพราะฉะนั้นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำการอัปเกรดมาดูดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันทุกคนว่าระหว่างก่อนเราจะทำการอัปเกรดนะฮะแล้วก็หลังการอัปเกรดนะเราจะได้เงินเท่าไหร่กันนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับน้องๆพี่มีเงินอยู่ประมาณ 50,000 กว่าล้านเลยนั่นเองนะคือแบบ 50,000 กว่าล้าน candy อะครับน้องๆพี่สามารถฟาร์มได้แบบสบายๆเลยนั่นเองนะฮะอีเวนต์นะฮะแล้วเจ้าตัว hoverboard นะครับน้องๆพี่เนี่ยก็ถ่ายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งน้องๆเนี่ยก็สามารถทำการกดการ์ดด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองนะฮะดูดิทุกคนอันนี้แน่ๆเลยทุกคนเจ้าตัวมอล candy นะฮะ 2.5 ล้านนะฮะอัพได้กี่เท่าเนี่ย1 2 3 4 5สุดยอดครับทุกคนโอ้โหทำการกดอัพแบบรัวๆโอ้โหรัวๆแล้วก็รัวๆ <laughs> max เป็นดีเรียบร้อยนะฮะอันอื่นอัพด้วยทุกคนอันอื่นอัพด้วยโอ้โหตอนนี้เรา complete ไปประมาณ 33% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆคือแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ 1B โอ้โหเมื่อกี้ 1B เลยเหรอทุกคนถือว่าเป็นที่เยอะมากๆเลยนะฮะอันนี้เป็นตัว Diamond นะครับทุกคนเราก็สามารถทำการอัพได้นะฮะ easy จัดผมบอกให้นะฮะอันนี้เป็นเจ้าตัว Better นะฮะ Re-Enchant นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเจ้าตัว Legendary Pet นะครับทุกคนซึ่งเราเนี่ยก็สามารถทำการอัปเกรดได้นะครับแบบสบายๆเลยนั่นเองนะเรามีแค่กี่ B เนี่ยเราก็สามารถทำการอัปเกรดได้แบบง่ายๆแล้วหลังจากนั้นนะครับน้องๆไปเดี๋ยวเรา warp กลับไปอีกรอบหนึ่งดีกว่าทุกคนรอบแรกเราได้เท่าไหร่นะประมาณ 9 ใช่ไหมทุกคนหรือว่าประมาณ 8 ปลายๆนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูรอบนี้กันทุกคนว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่กันนั่นเองนะฮะทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะคออีเวนต์อยู่เหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ตัวบูธเนี่ยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะดูดิทุกคนได้เท่าไหร่4ล้านอู้15 ล้านทุกคนไม่ตายเด้อโอ้โหโคตรดีนะฮะอยู่ประมาณ 14-15 ล้านนะฮะถ้าเกิดตีจาก 9 ล้านเมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้าเกิดว่ามันเพิ่มมาประมาณ 5-6 ล้านเลยนั่นเองนะฮะไม่ธรรมดาทุกคนโอ้โหสำหรับใครที่กำลังจะฟาร์มนะฮะเพื่อทำการเปิดสัตว์ยักษ์นะฮะทุกคนภายในช่วงฮาโลวีนอีเวนต์นะครับผมคิดว่านะทุกคนเราต้องทำการอัปเกรดเจ้าตัว Spooky นี้ก่อนเลยนั่นเองนะฮะไม่งั้นนะครับน้องๆน้องๆอาจจะได้เงินแบบน้อยมากๆเลยนะฮะและอาจจะเปิดเจ้าตัวสัตว์ยักษ์นะฮะอาจจะไม่ได้เลยนั่นเองอ๋อ easy จัดอ่ะทุกคนโอ้โหผมคิดว่ามีเงินแค่ประมาณ 1B นี่ก็น่าสามารถเปิดได้นะฮะโอ้ด้านหน้าครับน้องๆด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับทุกคนโอ้โหดูดิทุกคนว่ากองนี้เนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่นะผมคิดว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะสูดูจากทรงแล้วนะฮะแล้วคือแบบ damage มันโอ้โห300 ล้านทุกคน 500 ล้านไปแล้วทุกคน700 ล้านอู้ 1B ทุกคน Oh my god โคตรดีเลยครับน้องๆให้ตายเถอะนี่คือแบบเราแค่ทำการอัปเกรดเจ้าตัว Spooky แค่นั้นนะครับน้องๆทำให้เราเนี่ยได้เงินแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะฮะและเนี่ยทุกคนคือข้อดีนะครับของการอัปเกรดเจ้าตัว Spooky นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับน้องๆอย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot. But up here, I see rappers lying, dark roads, high.